<laughs> สุขสบายดีจ้าสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชม ทางช่องป้าเม้ามาชมบรรยากาศตอนล้างจาน ช่วยกันล้างจานงานแต่งสาวออนกับบ่าวนันเนาะเป็นน้องสาวหลาของสาวจ่อย พวกเฮาก็มาซอยงานตั้งแต่เช้าๆพุ่นละมีแม่ยูริ แล้วก็สาวทิพย์ สาวแพงแล้วก็ป้าเม้าเนาะ ภาพก็สิได้เป็นบางช่วงบางตอนเด้อพี่น้องเด้อแต่อย่างใดก็ตามเนาะขอขอบคุญขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์เด้อทุกคำอวยพรเด้อ บรรยากาศล้างจานอันนี้เนาะ บักคำอันนี้จะลูกไผเบาะผู้นี้นะ ลูก มาจะไสลูก ลูกไผ ลูกพ่อท่า เออ ร้านสาวจ่อย บรรยากาศดีดีพี่น้อง แนมลงไปก็ทุ่งนาแนมไปเห็นบ้าน แม่น้องกิ่ง สวยๆกัน ร่วมด้วยช่วยกัน ขอบคุณนำ FC ทุกท่านทุกคนเด้อที่ติดตามชมตลอดมาเนาะ ขอบคุณ FC ผู้อยู่ต่างประเทศแล้วก็อยู่ฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องบ้านเฮาที่ไปอาศัยทำงานหาเงินหาคำให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อ ป้าเสียงเพลงกระหึ่มกระห่ำกันแล้วอ้าวล้างจานช่วยสาวจ่อยแล้ว พวกหลานๆมาล้างบัดนี้เนาะ เก็บภาพได้บ่ละน้อยละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบคุณนำ FC ทุกท่านขอบคุณนำคุณแม่ทางเยอรมันเด้อ ที่อันเมตตา สาวอ้อนเนาะ เมตตาสอยงานดองคนละ500 บาทคำคูณคำคูณโน้นขึ้นสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรือง มีผัวเดียวเมียเดียวเด้อ ผู้ม่วนก็ม่วนนะบันเทิงอยู่ทางหน้าพวกพี่น้อง ยิ่งสกันซ้ายสกันอยู่ด้านหน้าพวก ราวๆ50 ปีล่ะ40 กว่าปี50 กว่าปี น้องเกดนี่เป็นเวียกเลย <laughs> ล้างถ้วยก็เป็น <laughs> เก่งได้ น้องเกดนี่ <laughs> เออ ຊົມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນານຳເດີພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍສວຍເຕີບແລ້ວເນາະ. ຈັກຜູ້ໃດພັດອັນນັກມ່ວນພີ່ນ້ອງ ນັກບັນເທີງ ເອົາຕູ້ມາຫວ່າງໃດນີ້ ຈັກແມ່ນຜູ້ໃດແກ່ໃສ່ລົດ ແກ່ໃສ່ລົດຮຸນໄດມາ. ສະບາຍດີຈ້າ. ເບິ່ງບັນຍາກາດທາງໜ້າພີ່ນ້ອງ ສວຍແລ້ວໄດ໋ ແຕ່ວ່າແຂກຍັງທະຍອຍມາຢູ່.
ເອົາກຳໄລ
ຫາກໍກິນເຂົ້າບໍ່ເຮີ້ຍ? ຮະ ເປັນແນວໃດເຮີ້ຍ? ໂອ້ ອາບນ້ຳມາຮຽບຮ້ອຍ. ເອົາ <laughs> ບ່າວເທີນ ສະບາຍດີນະຈ້າ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາໃໝ່ເດີ.
ຈັ່ງໃດ ເພດຍິງບ້ານເຮົາ.
ຊົມບັນຍາກາດຍາມສວຍໆ ແຂກກໍຍັງຊຸມແຊວ ອົບອຸ່ນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ງານນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າອົບອຸ່ນ ຂອງຢູ່ຂອງກິນກໍເຫຼືອຢູ່ເຫຼືອກິນເນາະ ແບ່ງພີ່ແບ່ງນ້ອງ ແບ່ງຄົນມາຊ່ວຍງານ ຫິ້ວຈົນໜັກພຸ້ນລະ ພຸ້ນນະ ແຕ່ລະຄົນ ແຕ່ລະຄົນເນາະ. ປ້າເມົາສັງເກດ ເຂີຍເນາະ ເຂີຍທີ່ມາຊ່ອຍງານນະ ເຂີຍທີ່ມາຊ່ອຍງານນະ ກໍຫິ້ວຂອງກິນໜັກເມືອເລີຍແຫຼະເນາະ. ແລ້ວກະຜູ້ມາຊ່ອຍລະ ຊ່ອຍງານ ໄດ້ກັບເຂົ້າເມືອຜູ້ລະຖ້ວຍສອງຖ້ວຍກໍວ່າໄປເນາະ.
บรรยากาศอยู่ทุ่งนานำ ชมภาพรวมๆเนาะแดด อากาศร้อนแห้งแล้วตอน
สาวห้อยเอาไปเอามาผู้บ่าวย่านมืด
นี้กินซุ่มแซวกัน
เหลือแต่สาวห้อยผู้เดียว
แสง สวัสดีค่ะ กินซุ่มแซวกันเป็นอัน ดอง เป็นดองทางอัน เป็นพี่นางของสาวจอย แต่อ้ายนะทำงานอยู่กรุงเทพบ่ได้มา ส่งเมียมาแทน พี่เนาะ พี่
ไปก็ได้ นี่ไปใส่เขา
บอกเขาบอกเขา
มีเหล้ายาปลาแป้งเนาะ
คิดบอก
ปิดไปแห้งของเราเนี่ย
เอาเลือกเพลงเองได้โอ้ยตื่นเด้ ตื่นเด้
ไม่ได้
ตักแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ได้ไปทางนี้ สั่งแห้ง
บอก
ทอด
เอื้อยปิดเลยได้แหละ
ยกเพลงเงียบเลยเอายก
แนวแก้ม หยกสาวแพง
ทักทักนี่ต่อเลยเด้อ
พ่ออัน เฮ้ยเด้เด้ คอยว่าแล้ว
เสือคอขาด
นี่มันเออ
อ้าวไอติมมาแต่ไสบานนี่บ่แมันวงไอติมได้นี่ได
น้องชายเจ้าเมื่อเลย
วงเสือคอขาดได้นี่ ยกบ่ลูกสบายดีสบายดีลูก
สบาย
สบายดี
สบายดีไว้ไว้
อ้าวเจ้าผัดกินไอติม วงเสือคอขาดได้นี่ วงเสือคอขาดได้นี่
มันเรื่องเขาเล่นท
มาทางพี่บริการอาหาร ย่าง ทั้งย่างทั้งทอด ขอบใจเด้อทีมงานแม่ครัว เป็นพี่น้องดองพี่น้อง มาแต่น้องให้ซะบ่
แม่น
ถามจ้อยพี่น้องทางไหนเฮ้ยนะพี่น้องหมู่พี่นางว่าสันมาแต่น้องให้เอ้าเฮาผัดบ่จักเมียอันเบาท่า มีอาหารอัน เรืออยู่เรือกินพี่น้องเรือเฟือ แล้วก็พี่ๆน้องๆสู่กันกิน พี่น้องดองมาจาก น้อง ทอดแบบนี้หมูน่ะกินบ่เบื่อแซ่บตลอดได้ ใส่อันรสดีเยอะ
ใช่
เออ
ได้แต่มะฮุง
แซ่บ แซ่บไปรีบน้องอาหาร ງານນະ ພິທີແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແຕ່ເຫິງແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ອັນນີ້ກິນຊຸມແຊວກັນ. ຄັນບໍ່ມີງານກໍບໍ່ພໍ້ກັນເດ້ເນາະ ດອງເນາະ <laughs> ບໍ່ຈັກກັນຊ້ຳ. <laughs> ແມ່ນ ນີ້ຢາກຈະມາຫາກັນ. ງານນ້ອຍໆແຕ່ອົບອຸ່ນນີ້ເນາະ. ເອີ້ນຊ່າງແສງ. ຊ່າງແສງໂຈະໂຈະລະພຸ້ນ ມີໂຈະໂຈະນະ. ເອີ້ນ ຈອຍ ຈອຍ. ວ້າໂທ້ ໂອ້ຍ ແມ່ຢູຣິ ແມ່ຢູຣິ ແພງ. ຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນໃຫ້ຄູ່ບ່າວຄູ່ສາວ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ມັ່ງມີສີສຸກ ລ່ຳລວຍເງິນຄຳເດີ ພ້ອມທັງ FC ຜູ້ທີ່ເຂົ້າເບິ່ງເຂົ້າຊົມເຂົ້າຕິດຕາມ ທຸກຄຳຄອມເມັນທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ. ເອີ ແມ່ຢູລິ. <laughs> ຍາຍ ລຸກທຳແມ່ເຈົ້າພາບ ເຮີ້ຍ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນຄົນບ້ານເຮົາເດ້ພີ່ນ້ອງ ໜ້າໃໝ່ໆ ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງທາງບ້ານໜອງໄຮ ນາກະລາ ເມືອງສອງຄອນເນາະ ເປັນພີ່ນ້ອງດອງກັນ. ຊຸມຂ້ອຍສາຍບັນເທີງໄດ້ວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນກໍເລີຍຊວນມານັ່ງໂຕະນຳ ມາກິນອັນຊຸມແຊວກັນເດີ ສັງສັນກັນເດີ ວ່າຍາມດີເດ້ຊິໄດ້ມາ ຄັນບໍ່ມີງານກໍບໍ່ໄດ້ມາເດ້ເພິ່ນວ່າ. ຄລິບນີ້ຈະພາເບິ່ງພາຊົມເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ໂຊກດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີ.